นี่ครับมะระขี้นกนะครับพี่น้องอันนี้กับสาระแหน่หรือผักอีเสริมบ้านเฮาผักอีเสริมพี่น้องผักอีเสริมเดี๋ยวผมจะลองกินกับผักอีเสริมก่อนเนาะ พี่น้องขอจับน้ำจิ้มเข้ามาก่อน พี่น้องเลยยั่วๆนะครับยั่วๆยั่วๆเลยนะ
ทีละสองตัวเลยเหรอ เป็นไง แซ่บไหม
พี่น้อง กุ้งหวาน กุ้งหวานยิ่งหวานก็เดิมพี่น้องเลย เอาดูคุยเพชรจิ้มกันแล้ว มาพี่น้อง เป็นไงหวานหรือเค็ม เป็นไง หวานหวานจะช่วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นอีกแล้วค่ะ
ครับผม
วันนี้เมนู
มันหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันหยังเนาะกุ้งสดกุ้งสดบ่
กุ้งสดจ้ากุ้งสดพี่น้องกุ้งสดกุ้งสด จุกุ้งจ้าพี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดๆนำเสนอค่ะ
เคยจุแต่เนื้อสดนะจุกุ้งนี่ยังบ่จุนะเคยกินแต่กุ้งแช่น้ำปลาแต่อันนี้จุ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
กุ้งจุกุ้ง
แล้วก็มีผักแก้มเนาะมะระจ้า แล้วก็ผัก
อื้อหือไอ้ผักอีเสริมผักอีเสริมหรือสาระแหน่นะครับ
หยังเฮ้ย ผักอีเสริม สะระแหน่จ้าแล้วก็ผักบัวผักหอมจ้า
นี่ครับน้ำจิ้ม สูตรน้องอรนะครับน้ำจิ้ม
มาค่ะ
พี่น้องเอ้ย
พี่ป้านาอาสุขูสุคนเด้อจะมากินจุกุ้งกับ หนุ่มสาวอินดี้เด้อจ้ะก่อนที่จะไปกินอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
กระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ
ครับผม
มาค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ มาพี่น้อง จุกุ้งจุกุ้ง กุ้งเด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 ้งพี่น้องเอ้ย
มา ไป พี่น้องเลย
ขออนุญาตเป็น
ผู้ใดรู้จักกันเนาะครับผักอีเสริม <laughs> ก็คือสาระแหน่สาระแหน่สาระแหน่บ้านเฮา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเดี๋ยว มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้ม
ให้น้องอรเพิ่นจัดการก่อนนะครับ
น้ำลายแตก
ไปที กลืนน้ำลายแล้วผมพี่น้องเอ้ย เป็นจังได หวานยุ่ยๆกลืนน้ำลายตามเลยเนี่ย
หวานมาก
พี่น้องเลย
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เดี๋ยวเจอหนุ่มอินดี้เข้าไปเนาะ
เป็นมะระ
นี่ครับพี่น้อง
เป็นไง
ยอดพี่น้อง
เข้ากันมากเลย
จุกุ้งจุกุ้งพี่น้อง
เคยกินแต่จุเนื้อมันปะ วันนี้มากินจุกุ้ง
โอ้แซ่บแซ่บ
ค่ะพี่น้อง
เมนู
น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวหวาน เข้ากันเลยเนาะ
มาเด้อครับพี่เชฟหนุ่มภูทรนะครับพี่สายคนมักเลาะ มาเด้อครับมาเด้อน้องหนึ่งเนาะน้องหนึ่งพี่หวึงเนาะ
อันนี้หนูก็ล้างไอ้โซดาแล้วเด้อจ้ะ
พี่ส้มโอนะครับแล้วก็หลายๆคนเด้อครับที่บ่ได้เอ่ยนามมาเด้อครับผม
สุดยอดเด้งๆมาเด้อพี่น้อง
มากินจุ๊กุ้งกันนะครับ
เอาสิป้อนสิป้อนคำนี้
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้งกะหวานอยู่แล้วพี่น้องมันสิหวานกว่าเก่าอีกแล้ววันนี้
เด้ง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 เอา
นั่นมันเอาข้างไหนบ่เนี่ยจับข้างไหน
เอาข้างนี้แล้วกัน
จับข้างนี้ไหม เดี๋ยว
พร้อมยัง
มา
หนึ่งสองสาม แซ่บไหม
หวาน จุ้ยๆพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อจ้ะ เมนูอาหารทะเลนี่เป็นของโปรดของน้องๆหนุ่มสาวอินดี้เด้อจ้ะ
สุดยอด
พี่น้อง สดๆเด้งๆ
วันนี้น้องอรเพิ่มบริซื้อมะระมานะครับปกติก็จะกินกับมะระเนาะ
นี่ไงมะระ
มะระไอ้บอมะระนะเอ้ยมะระอย่างเงี้ย
อันนั้นมะระ
ไอ้
มะระไทยอันนี้มะระขี้นก
อันนี้มะระขี้นกอีกมะระนึงอ่ะ โอ้กุ้งกระโตกำลังหวานพอดีนะครับพี่น้อง น้องอรซื้อมาเท่าไหร่จานละ100บ่ บ่หลายนะครับพี่น้องบ่แพงนะครับก็คือเมนูง่ายๆเนาะ นี่ครับพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย สดมากเนาะกุ้งเนาะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เด้งๆช่ำๆจ้า
สมราคาจานละ100เมนูง่ายๆเนาะ นี่ครับพี่น้อง
กินกับผักหอมข้าว
มีหยดมีหยด สุดยอดอะไรพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้พั
ช่วงนี้ก็
กบ่หลายหมดเลยเนาะมันเนาะ
หนุ่มสาวนี่ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆเลยครับเพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาเนาะ เฮ็ดงานนะครับช่วงนี้เฮ็ดงานแล้วก็กลับขึ้นเวทีเนาะหมอลำซิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย
หมอลำซิ่งมันบอก
คือหมอลีเอ้ยหมอลำซิ่ง <laughs> หมอลำซิ่งไลฟ์สด อู้ตัวนี้เอาบ่ ลองไหม
เอาเลย
ฮะ พี่น้องเอ้ย
ซีซัดได้ใจพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด น้ำจิ้มเด็ดไหม ที่เด็ดอยู่เนี่ยน้ำจิ้มนี่แหละเด้อพี่น้องนี่
สุดยอด
แซ่บไม่แซ่บอยู่ที่น้ำจิ้ม
แซ่บหลายพี่น้อง
ยั่วๆจ้า
FC คือน้ำลายได้ FC
เมนูโปรด
พี่น้อง
มะระกรอบ
สุดยอด น้องอรรู้ใจนะครับพอดีมื้อนี้เฮ็ดงานเลิกโอมาไม่เมื่อยเพิ่นจัดให้นะครับมื้อนี้
เด็ดมาก
รู้ใจรู้ใจพี่น้องเอ้ย
ว่าจะแอบกินคนเดียวนะพี่น้องเอ้ย ว่าสิลักกินปลาละ มันนี้พักบ่หลายไปไหนพี่น้อง
จับหลาย
กุ้งใสๆ
สุดยอดเนาะ โอ้เสียดายน้องอรซื้อผักมาหน่อยนะครับพี่น้องวันนี้ ปกติผักมันสิเต็มจานเลยนะครับ ปกติผักเต็มจานเลย
ซีซัด
มื้อนี้ถือว่าผักหน่อยนะมื้อนี้
ถือว่าพลาดใช่ไหม
ตลาดไวก่อนบ่ ฮะเป็นยังไง
ขายลอตเตอรี่พี่น้องไปเห็นไอ้กุ้งไปเห็นกุ้งก็เลยซื้อมาอันเฮ็ดจุก่อนนะ
อ๋อ
จุกุ้ง พี่น้อง โตพอดีคำเนาะ
กินกับมะระขี้นกเนี่ยเข้ากันเลยพี่น้อง มันจะหวานหวานตัดขมนะครับ หวานกุ้ง น้ำจิ้มนี่น้องอรเฮ็ดขายเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ เนื้อเด้งๆ
ชมกินตลอดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวชิมได้กินอีกครับ ต้องชมเพื่อนแน่
เอาเพิ่มผักเพิ่มผักมี
มีผักอยู่นะครับมีผัก
กวางตุ้งนิดนึง เพิ่มผักพี่น้อง
ผักกวางตุ้งกวางตุ้ง พี่น้องเอ้ย
แซ่บหลาย ถูกใจไหม
ถูกใจ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอบคุณ พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อเนาะที่มาส่งกำลังใจน้องๆหนุ่มสาวอินดี้เนาะ ขอบคุณนะคะ มะระนี่แซ่บๆพี่น้อง
เข้ากันเนาะ
ถ้าว่าคนมักกินขมนะสิบ่ขมเนาะ
นะครับพี่น้อง
จะพอดี
คำนี้พิเศษแด่ พี่หวึงพี่เชฟพี่สายคนมักเลาะแล้วก็น้องหนึ่ง สุดยอดน้อง
ต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวหนุ่มอินดี้กินหมดปะพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าไม่ทันเนี่ย
10 กว่าตัวนะพี่น้อง
แซ่บมาก
10 ตัวแล้ว สุดยอดสุดยอดเลย เป็นไหนหวานจิตด้วย คักคักคัก
เด้งเด้ง
น้องอรว่าคักคักนะครับ วันนี้กับ พักฟังเพลงเนาะมาจุจุกันหน่อยนะพี่น้องเนาะ จุจุ
เมนูจุกุ้ง
จุจุ
เมนูโปรด
ถูกใจพ่อบ้าน ชอบหลาย
โอ้เผ็ดเผ็ด
กินจิกโตแล้ว เอาเดี๋ยวจะป้อนน้องอ่อนนะ
ปากโป
เดี๋ยวจะป้อนน้องอรพี่น้อง กุ้งหวาน กุ้งหวานยิ่งหวานก็เริ่มพี่น้องเอง เอาคุยเพชรจิ้มใช่นะครับ มาเนี่ยพี่น้อง
มา
เป็นไงหวานหรือเค็ม
ยอด
เฮ้ยไง หวานหวานจะช่วยครับพี่น้อง
ปกติ บ่ค่อยได้กินน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยัดใส่แต่อัน
เอา กระป้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บอะไรของมันแซ่บเนาะแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เป็นมาละ แซ่บมาก
แซ่บหลาย
เผ็ดปากโป
โอ้ยจักโตเนี่ยพ่อจะเพิ่ง3-40 โตไปเนาะ
ประมาณนั้นเนาะ ป้าพี่น้องสังเกต
นี่พี่น้อง
หางกุ้งมีแต่ฝั่งนี้เด้อจ้ะนี่หางกุ้งอยู่ฝั่งนี้เด้อ
40 โต
สุดยอดสุดยอดเมนูนี้ น้ำจิ้มโคตรเด็ดอะ
มา
ใครทำอร่อยจุง
น้ำจิ้มนี่เฮ็ดขายได้เลยอ่อนเนาะ
โอ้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 
เฮ็ดหลายเลยเฮ็ดขายได้เลย มีการกำมะละ มะละน้อย ยั่วๆนัวๆ ปุ๊บ กินเข้าไป ทั้งเพชรทั้งเหือแล้วเริ่มมาแล้ว เป็นไงครับ
ยอด
แซ่บหลาย
แกมมะระเข้าไป
มะระอ่อนก็ เอา
เต็มปากเต็มคำเลย
ไม่ต้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวไปแล้ว เดี๋ยวให้น้องออยกับพลโต มา กินลาพี่ๆน้องๆทุกคนพลโต ครับมะระ ขี้นก
ไปจัดเด้อพี่น้องผู้ใด
เนาะ
อยากกินเมนูนี้
ผู้ใดยังบ่ลองจุกุ้งนะครับ
จุกุ้ง
กะจานละ100ก็พอดีครับพี่น้องเพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้มันก็สิคาวเนาะพูดถึงเนาะ นี่แหละกำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีพอดีคำ
นี่ครับพี่น้อง มา
มา กินลา พี่ปานาอาเนาะ พี่น้องมาค่ะ
เอายัง พร้อมกัน น้องมา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หวาน
น้อยปาก สุดยอดพี่น้อง
ผมอำลำ ครับว่าหยัง
มันหนักก็แซ่บเนาะ
ก็ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อครับพี่ๆน้องทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าหรือว่า เพื่อน ไอ้นอกช่องเนาะ
แม่นจ้ะ
พวกเพื่อนๆที่ว่าอยู่โรงงานหรือว่า FC ทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มสาวอินดี้เนาะ หนทางนี้ยังอีกยาวไกลนะครับพี่น้องกับ ยังต้องการกำลังใจจากพี่ๆน้องๆอยู่นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ใดที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพราะว่าคลิปใหม่ๆสิได้ฮู้เนาะถ้าเกิดหนุ่มอินดี้เห็นแล้วนะครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหนุ่มสาวอินดี้ด้วยเด้อจ้ะ
ครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ